ครับ สวัสดีครับ วันนี้น้องออกัสครอบครัวตัวกลมนะครับ ช่องน้องออกัสครอบครัวตัวกลม ใช่ไหมครับอ่ะสวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ช่องน้องออกัสครอบครัวตัวกลม
กูตัว
มาที่ร้านอะไรครับ
ดีนะจ๊ะ
ดีนะ ที่สรรบุรีนะคะ เป็นคาเฟ่ในตัวอำเภอสรรบุรีนะคะ ตอนนี้น้องออกัสมาตัดผมแต่ได้รอบบ่ายโมงตรง ก็เลยมาพักที่ร้านดีนะก่อนนะคะ
น้องกันหล่อไหม
น้องกัสหล่อไหมออกัสถาม
ถามข้างแล้ว
หล่อไหมครับ แต่ตาแดงนะเนี่ยไปทำอะไรมาตาแดง
ว้าวเมื่อคืนหนูก็นอนแต่ไม่ถึง 3 ทุ่มเลย
นอนดึกกันดิ อ๋อ นอนดึกกันดิ
หนูนอนดึกที่ไหนนะหนูดูคลิปยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย
อ๋อไม่ดึกตื่นเช้า นี่นะคะ
ตาแฉะเลยอะ
อันนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆบ้านต้นไม้แต่เป็น ที่ดื่มกาแฟ ต้นไม้นะคะ
แต่หนูขอลงไปก่อนได้ไหม
อย่าพึ่งลูก
หนูขอลงไปก่อน
น่ามารีวิวก่อนรีวิวเป็นยังไง
หนูขอลง
เนี่ยพ่อขึ้นมาเนี่ย การ์ดพ่อขึ้นมาเนี่ย
เดี๋ยว
รีวิวก่อน
ตกไปคือตายเลยนะเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นข้างล่างเนาะ
แม่ตกไปคือตายอะ
ไม่ตายหรอกลูก เขาทำแข็งแรง นี่นะคะ
อายม
อันนี้เป็นถนนข้างล่างร้าน อันนี้เป็นแบบที่นั่งชิมกาแฟชิลๆใครจะอยู่ก็อยู่
ใครจะอยู่หนูก็อยู่ละ ใครจะอยู่ก็อยู่ละ
อ่ะ ค่อยๆลงไป อ่ะพอโอไปดูลูกหน่อย ลูกไม่ค่อยกล้าลง ค่อยๆ นี่นะคะ ออกัสกำลังสาธิตในการลงไปที่ ร้าน เพราะออกัสจะกลัว ออกัสไม่กล้าเหยียบตรงนี้ค่ะทุกคน กัสไม่กล้าเหยียบ เพราะออกัสกลัวมาก กัสกลัวความสูงนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ตัวอำเภอนะคะ ที่สรรบุรี แล้วก็จะเป็นร้านข้างในบรรยากาศ ซึ่งร้านนี้ก็ทำเลดี ทำเลทองนะคะ